ขอบคุณที่รักกัน
แค่ดูก็รู้ว่าเรือไม่มีความสุข เห็นเรือนั่งก้มหน้าก้มตาทั้งวันเลย
หนูคุยบีบีกับเพื่อนอะแปะ
เพื่อนเลยเป็นกล่องปลาติกเหรอ
สิบสอง พฤษภานี้ รีบขอบคุณ คนที่รักคุณ
你也知道啊，什么时间了？今天我们没有空啊！
为什么这样做？
你要快一点呐！你去找他来啊！
พูดพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
โอ้这样不大好啦，不好啦！
โอ้ยตายแล้วพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้
那么你叫他来了。
ตายใจใจเย็นๆค่ะใจใจเย็นๆก่อนนะคะใจเย็นๆทุกคนเลยค่ะใจเย็นๆค่ะ
哦，不很
โอ้
很坏啦，很坏啦！
โอ้ อ่าโอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวแสงดาวจะไปตามคนที่พูดภาษาจีนได้มาคุยด้วยนะคะ
快，快一点，快一点，去去去去，快一点，
去去去，
快一点啦！什么时间你要知道啦？
啊，请请请，啊，哎，还是谁呀？
董事长在吗？
ฮะ
董事长在吗？你听不懂啊？那那进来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 
过来过来过来，
进来谈谈进来，
请请请，小姐请。
快一点啊！
哦啊
啊，董事长在哪里？
董事长在哪里啊？
董事长在你
你知道吗？
董事长
哪里？
โอ้ Excuse me, can you speak English?
，No，王队长要跟我们合资，董事长不在，
啊
跟谁谈呢？
啊，你你知道吗？哎呀，
ฮะ โอ๊ยโอ๊ย
他不知道。
你知道吗？
救啊！
听不懂。
什么都没有准备，
嗯，
เอาไงดีคะ คุณปู่ฟังออกไหมคะ
用嘴谈。
ก็พูด yes no okay ไปก่อนแล้วกัน
อืมเอาละโอเค Hey
你会说国语吗？
Yes.
那好，我们要和万利仔投资，
อืม
嗯，可是我们已经向新加坡人谈过了，如果万利仔条件比较好，就和万利仔投资，怎么样？
อืม อืม No.
为什么？我们讲不要跟我们合资？
嗯，
怎么这样啊？
啊，同样。
Yes.
你错了。如果不和我们投资，我们就向新加坡人投资。
โอเค
他不知道啊，他听不懂啊。
来，李理事，来来，理事长。
哎呀，喂，是啊，我这是啊，对，叫人跟新加坡人签约，就是这个时候，是，就是这个时候，好，这样。
อืม โอเค See you again.
不知道，哎哎，我们去，我们去去去去。哎呀。
哦。
你好，意大利。
One, two, three, four.
เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอยคล้อยไป ใบไม้พริ้วไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา ก็เหงาตาม กลิ่นไอสายฝนละอองพรางพรม ชุ่มช่ำ เธออยู่ที่ไหนจิตใจเพลอคิดตามคิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่าให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย เกลียดกลัวฟ้าร้องยิ่งตอนที่ไม่มี เธออยู่ ปิดตาป้องหูไม่รู้ต้องซบใคร เมื่อไรเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่าให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนมาฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่าให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนมาฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิด
ให้โกงดีว่ะ
โดนโกงนะครับ สามารถปรึกษาทนายอมรและเพื่อนได้ครับ
อะไรนะ
หูตึงคลินิกหมอวิทย์เปิดบริการ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตัวเคียงนี่
ความจำเสื่อมนะครับ หมออู๊ดผู้เชี่ยวชาญด้านโรคสมอง บริการหาคู่ ติ๋มวาเลนไทน์ครับ ศูนย์ สอง หก เก้า ศูนย์
น้องเก็บตังค์
ไม่เป็นไรครับ ข้อมูลนี้ฟรี
อะไรนะ
หูหนวก ศูนย์ สอง ห้า
รู้หมดอะเหมือนมีเลขาส่วนตัว บริการใหม่จากบัตรเมืองไทยสไมล์คลับ เมืองไทยประกันชีวิต
คุณอยากได้อะไรจากน้ำยาล้างจาน
ต้องล้างได้สะอาดขจัดคราบมันนะคะ
อืมต้องไลปอนเอฟ
ต้องขจัดกลิ่นคาวได้ดีด้วยค่ะ
อืมอยาก
ต้องล้างฟองออกง่ายค่ะ ล้างได้เยอะๆ
ก็ต้องเป็นสูตรอนามัยนะคะ ไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้าง อุ๊ย ไม่เอานะลูก
ไลปอนเอฟหนึ่งเดียวมีดีครบเจ็ดตอบได้ครบทุกความต้องการ ขวดเดียวได้ครบต้องไลปอนเอฟ